เราเริ่มจากโครงการสุขภาวะคุณธรรมที่เราดำเนินการมาตลอดนะครับ แล้วเราก็ต่อยอดในโครงการเครดิตความดี เรายึดถือหลักเกณฑ์ประมาณ 4 อย่าง ก็คือ 1 ให้ความดีนั้นเป็นไปอย่างยั่งยืน ข้อ 2 ก็คือตอบแทนความดีให้แก่สังคม ข้อ 3 ทำความดีโดยความสมัครใจนะครับ แล้วก็ข้อ 4 ก็คือความสามัคคีในการที่จะทำความดีนั้น ให้พนักงานทุกคนได้มีการลงฉันทามติในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะครับ
การที่เราจะทำความดีอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมาจากตัวเองก่อน ถ้าตัวเองมีความดีมีความสุขอยู่แล้วนะครับ มันจะขยายผลลงไปอยู่องค์กรลงไปอยู่ในชุมชนได้ ดังนั้นเราก็เลยเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ด้วยการดูแลสุขภาพ ก็คือสร้างความดีให้ตัวเองก่อน ผลออกมาเนี่ยมันจะลงไปขยายผลได้รวดเร็ว แล้วก็ยั่งยืนครับ
จริงๆเครดิตความดีมีรางวัลหลากหลายอย่าง มีทั้งการให้ใบประกาศสิ่งของ แต่ปีนี้เราได้ตัดสินใจที่จะมอบเงินรางวัลให้รางวัลละ 3,000 บาท เผื่อทางผู้ได้รับรางวัลจะนำไปใช้จ่ายในการส่งเสริมสุขภาพที่ดีต่อไปครับผม
ก็ปัจจุบันอายุเกือบ 61 ปีแล้วครับ 5 ปีที่แล้วเป็นลมเนื่องจากดื่มเยอะไป ตอนหลังมาก็ต้องดูแลตัวเองละ พอบริษัทเขากำหนดเกณฑ์ มีเป้าหมายว่าต้องทำยังไง เราก็มองว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายตัวเองครับ จริงๆ ไม่ได้ตั้งเป้าต้องได้รางวัลนะครับเพียงแต่เราจะมองว่าเราจะดูแลเรื่องของสุขภาพเป็นหลักผลดีก็เกิดจากตัวเอง ครอบครัวกับองค์กรก็ทำงานได้เต็มที่
ตลอดระยะเวลาอายุโรงไฟฟ้า 25 ปีนี่นะครับ เราก็มีความรักความผูกพันกับชุมชนนะครับ เราอยากจะกระจายความดีต่างๆเนี่ยไปยังชุมชนโดยรอบโรงไฟฟ้านะครับ
ความดีที่เราขยายไปนะครับ เราเรียกว่า 1 วันในรอบปีที่คนดีมาเจอกัน จะทำยังไงให้คนดีมีพื้นที่ยืน ความดีมีพื้นที่ทางสังคม เราก็เลยมองว่าถ้าเราปลูกฝังเยาวชน มันจะทำให้เยาวชนรุ่นถัดเราไปเนี่ยจะได้ตระหนักเรื่องของความดีนะฮะเราก็เลยร่วมกับโรงเรียนท่ามะขามวิทยา เราใช้ต้นทุนของโรงเรียนเป็นตัวตั้ง คือกระบวนการของทางโรงไฟฟ้าเราจะไม่สร้างเรื่องราวใหม่ๆ ให้เขาเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นภาระงั้นเอาสิ่งที่เขามีอยู่แล้วครับถ้าเราอยากให้เด็กค้นหาความดีหรือฮีโร่ของเขาในชุมชนเนี่ยด้วยมุมมองของเด็กเองเนี่ยใช้สาระวิชาภาษาไทยให้เขียนความเรียงหรือเรียงความ
อันนี้มันเป็นกิจกรรมที่สุดยอดในมุมมองของผอ.ให้เขาฝึกมองคนรอบข้าง เริ่มจากคนในครอบครัว เริ่มจากคนในชุมชน ว่าลองไปดูซิว่าในชุมชนเราเนี่ยถ้าเรามองเขาดีเนี่ยเขาดีอย่างไร พอเด็กเขาไปพบไปเจอเขามาเขียนนะก็ได้เรื่องการเขียนอีกได้เรื่องการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เห็นรอยยิ้มของทุกคนนะฮะในงานเด็กก็มอบวุฒิบัตรให้กับฮีโร่ของเขานะครับมิติอย่างนี้ไม่เคยมีมาก่อนเพราะโดยส่วนใหญ่เราก็จะให้ประธานในพิธีเป็นคนมอบแต่อันนี้เด็กเป็นคนมอบให้นะฮะความรู้สึกวันนั้นผู้ที่ เป็นฮีโร่ของเขาทุกคนบอกว่าดีมากเลยรู้สึกตื้นตันใจมาก
ก็คือเด็กเขียนเกี่ยวกับตัวของนายกเกี่ยวกับรีไซเคิลนะคะรู้สึกดีใจและภูมิใจอะค่ะ ที่ว่าบางทีเราไม่ได้คาดหวังแล้วค่ะแล้วก็มีเด็กด้วยเนาะที่เห็นความดีของเราอะไรเงี้ยตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจที่เด็กๆแบบว่าบางทีเราไม่เคยคิดนะว่าเด็กๆจะเขียนเรื่องดีให้กับเราอะไรเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจมากที่แบบเด็กๆเห็นเรามีค่าต่อสายตาเขามีประโยชน์ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม แล้วก็เห็นเราเป็นต้นแบบที่ดีทำความดีไม่มีวันตายก็คือวันนี้ก็คือหายเหนื่อยแล้วค่ะ
ก็คิดว่า Moral Credit นะคะหรือเครดิตความดีเนี้ยค่ะจะเป็นเครื่องมือในการต่อยอดให้ชุมชนของเราจะได้มีคนทำความดีเยอะๆแล้วก็สังคมของเราได้น่าอยู่ต่อไปนะคะชุมชนของเราก็จะสานต่อโครงการนี้ค่ะ
เหมือนกับเรากำลังเพาะต้นกล้าความดีในชุมชนในอนาคตมันก็จะแตกกิ่งก้านสาขามีดอกผลถ้าต้นกล้าเป็นต้นกล้าที่ดีแล้วอ่ะผลมันก็ออกมาดีแล้วก็ถือว่าเป็นการ ฝังชิปความดีฮะ DNA เขาทั้งหมดในร่างกายก็จะเป็นเรื่องของความดี
เขียนเรื่องความถึงคุณพ่อแล้วก็ทำให้คุณพ่อเนี่ยได้รับเกียรติบัตรก็เหมือนมอบเป็นของรางวัลให้กับคุณพ่อ คุณพ่อเนี่ยเป็นคนดีนะคะ แล้วก็คุณพ่อทั้งทำงาน แล้วก็มีงานอื่นๆอีกมากมาย แต่ก็คุณพ่อก็ยังช่วยเหลือชุมชน แล้วก็ช่วยเหลือคนรอบข้างค่ะ คุณพ่อนะคะเป็นต้นแบบให้หนูค่ะคือมีคุณพ่อเป็นตัวอย่างค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่เราจะสร้างเวทีให้กับคนที่ทำความดีมีพื้นที่ยืนให้ชุมชนหรือสาธารณะได้ประจักษ์ประการที่หนึ่งก็คือคนที่ทำความดีเนี่ยจะเกิดความปิติสุขนะฮะมีความสุขเราจะเห็นรอยยิ้มแล้วก็ความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาได้ทำแล้วที่มากไปกว่านั้นก็คือรูปแบบของการจัดงานเนี่ยทำให้เกิดการกระตุ้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำได้มีความรู้สึกว่า ถ้าหากว่าเขาทำความดีแล้วเนี่ยจะมีคนเข้ามาชื่นชมแล้วก็มีคนที่จะมาค้นหาว่าความดีของเขาอยู่ตรงไหนซึ่งก่อนๆนี้เราจะมักจะพบแต่ว่าไปหาจุดผิดแต่เดี๋ยวนี้เราพยายามค้นหาความดี ซึ่งคนที่สามารถไปค้นหาความดีของคนอื่นได้เนี่ยในที่สุดเขาก็จะสะท้อนมาที่ตัวเองนะฮะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีใครมาค้นหาว่าตัวเขามีดีอะไรบ้างผมว่าเรื่องนี้เป็นการสร้างแรงกระเพื่อมที่มันจะเกิดไดนามิกในอนาคตที่สะเทือนถึงดวงดาว
เรามีศูนย์คุณธรรมเนี่ยเป็นแม่แบบผ่านมาทางโรงไฟฟ้า ซึ่งโรงไฟฟ้าเนี่ยเปรียบเสมือนดวงเดือน แล้วพวกเราชุมชนรวมถึงโรงเรียนเนี่ยเป็นดวงดาว ซึ่งเราเป็นหน่วยปฏิบัติเนี่ยครับเราก็พยายามที่จะปลูกฝังเด็ก ซึ่งวันหนึ่งเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพได้ช่วยกันพัฒนาชุมชนสังคมและประเทศชาติต่อไปครับผม
คือถือว่าเกินคาดหมายผมมองว่า Social Return Investment มันได้กลับมาแบบลงทุนบาทหนึ่งเนี่ยมันกลับมาเป็น 20 บาทอะโอ้โหมันมหัศจรรย์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มันทำให้สังคมที่อยู่รายรอบโรงไฟฟ้าเนี่ยจะมีสังคมที่สังคมความดีนะฮะก็เปรียบเสมือนว่าโรงไฟฟ้าเป็นเดือน stakeholder ผู้มีส่วนได้เสียก็เหมือนดวงดาว ถ้าดวงดาวมีความสุขสว่างความดีความใส ดวงเดือนก็ใสไปด้วย อันนี้ก็คือสิ่งที่ รู้สึกว่าทำแล้วมีความสุขมากครับ